คิดว่าเป็นงู แล้วจะทำอะไรข้าได้เหรออีนางคำแก้ว ขนาดแม่ของแก ฉันยังฆ่าได้เลย เอาละยิ่งเป็นงูยิ่งดีฆ่าง่ายดี โอม เพียง อ้อ อ้อ อ้ออ้อ อ้อโอ้โห พลังของอีนางงูผีคำแก้วไม่ธรรมดาเลย เออ อ้อเออ อีนางคำแก้วอ้ออ้ออ้อ อ้อ ว้ายตายแล้ว พ่อหมอท้องอินตายแล้วเฮ็ดจังใดดีโอ๊ยลำเจียก อีนางคำแก้วมันจะต้องขาข่อยแน่ๆเลย คำแก้วอย่าอย่าคำแก้วอย่าฆ่าลำเจียก คำแก้วอ๋อคำแก้วคำแก้วอย่าเฮ็ดข่อยข่อยขอโทษคำแก้วโอ้ยคำแก้วอ๋อ เออตายแล้วเหลือเหลือชบาผู้เดียวคำแก้ว เจ้าแม่ Nakee เจ้าแม่คำแก้วอย่าเฮ็ดชบาเด้อชบาเป็นลูกน้องเขาซื่อๆเจ้าแม่เจ้าแม่ ว้าย คำแก้ว พอเถอะคำแก้ว คุณฆ่าคนเยอะเกินไปแล้วนะคำแก้ว พอได้แล้วกลายร่างกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมเถอะคำแก้ว พอเถอะอย่าอาละวาดแบบนี้เลยคำแก้วผมขอร้อง ถือว่าเห็นแก่ผมสักครั้งนะคำแก้ว พอเถอะ คำแก้ว ผมดีใจ ที่คุณยอมกลับมาอยู่ในร่างคนอีก คุณทศพล มือนี้เป็นมือสุดท้ายแล้วที่คำแก้วจะอยู่ในร่างนี้ได้อีก คำแก้วเฮ็ดผิดฆ่าคนตายไปหลายคน คำแก้วจะต้องกลายเป็นงูตลอดในชาตินี้ ชาตินี้เฮาสองคนคือสิฮักกันบ่ได้ คนกับงู มันต่างกันฮักกันบ่ได้ คำแก้วลาก่อนเด้อคุณทศพล หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เฮาได้ฮักกัน อย่าให้มีอุปสรรคคือชาตินี้ โธ่คำแก้ว ทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะคำแก้วผมรักคุณนะคำแก้ว ไม่ว่ายังไงผมก็จะไม่มีวันลืมคุณคำแก้ว ผมจะบวชผมจะอธิษฐาน ขอให้ชาติหน้าเราได้กลับมาคู่กันอีกคำแก้ว คำแก้วก็ฮักคุณทศพล จะฮักคุณทศพลทุกชาติไป แล้วค่อยพ้อกันใหม่เด้อคุณทศพล ชาตินี้คำแก้ว ลาก่อน คำแก้ว ต้องไปแล้ว คำแก้ว คำแก้ว ผมรักคุณนะ คำแก้ว
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกา
ลาก่อนเด้อคุณทศพล
ลเว ลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา
โธ่
ยัง
คำแก้ว
จำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน
คำแก้วของผม
เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาที่ไม่ที่ยัง คง อยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม